สรุปกันหน่อยนะครับข้อสังเกตนะครับอำนาจของนายทะเบียนกับรัฐมนตรีนะครับนายทะเบียนหรือเลขาธิการกปภนะครับจะดูแลเรื่องที่มันเป็นปลีกย่อยเหมือนพ่อบ้านที่ดูแลบ้านนะครับรัฐมนตรีจะเหมือนเจ้าของบ้านนะครับส่วนคณะกรรมการก็จะเป็นเหมือนกับ คนที่คอยพิจารณาตัดสินนะครับอาจจะเป็นเหมือนกับบางครั้งเหมือน ดูในส่วนที่พ่อบ้านทำผิดนะครับการตัดสินผิดใครที่มีปัญหาก็มาไกล่เกลี่ยที่ได้นะครับจริงๆมันก็คณะกรรมการก็จะเหมือนเป็นคนดูแลกฎของบ้านนะครับแต่คนคนนี้จะเป็นคนที่เบ็ดเสร็จนะครับไม่ทำเรื่องใหญ่จะทำเรื่องเล็กดูแลเรื่องทุกอย่างนะครับแต่คนนี้จะเป็นคนที่แบบเฮ้ย ถ้าคนพ่อบ้านทำอะไรรู้สึกว่ามันตัดสินไม่ถูกต้องนะครับลูกบ้านก็จะมาขอคณะกรรมการนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนายทะเบียนก็จะเป็นคนที่ดูแลเรื่องปลีกย่อยนะครับเสมือนพ่อบ้านเช่นออกใบอนุญาตนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่ดูแลเลยครับเรื่องการอะไรครับเรื่องการ อะไรครับ การจัดอบรมนะครับการสอบจะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการนะครับเพราะเขาจะเป็นคนทดสอบโอเคไหมครับการเพิกถอนใบอนุญาตเพิกถอนแล้วครับรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมก็ไปหาคณะกรรมการนะฮะในหน้าจะไม่ไปพึ่งไปเกี่ยวกับรัฐมนตรีนะต่อมาครับบริษัทประกันของไทยนะครับขอย้ายสาขาก็ไปหาในทะเบียนไหมครับเป็นเรื่องย่อยๆแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่เรื่องที่คณะกรรมการทำนะครับแล้วก็ย้ายสาขาคนไทยย้ายสาขาไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวรัฐมนตรีเพราะเป็นเรื่องเล็ก นะครับเห็นชอบไม่แบบกรมธรรม์เบี้ยจำไว้เลยนะครับเวลาแต่ก็ตามที่คุณทำให้อะไรที่นายทะเบียนไม่เห็นชอบเช่นออกเบี้ยประกันที่นายทะเบียนไม่เห็นชอบออกแบบประกันที่นายทะเบียนไม่เห็นชอบปรับ 300,000 เก็บนะครับ ต่อมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับอันนี้จะเหมือนเจ้าของบ้านเนาะก็จะตัดสินและดูแลเรื่องเหตุเท่านั้นนั่นคือการเปิดบริษัทหรือการให้ใบอนุญาตนะครับการปิดบริษัทหรือการถอนใบอนุญาตการควบรวม2บริษัทเข้ากันนะครับต้องเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเดียวกันเช่นประกันชีวิตก็กับประกันชีวิตนะครับประกันวินาศภัยก็กับประกันวินาศภัยนะเพราะฉะนั้นต่างธุรกิจกันจะไม่สามารถที่จะเอาจับมารวมกันได้นะครับโอเคไหม ต่อมาครับ คณะกรรมการนะครับจะเน้นดูแลเรื่องของการอบรมเอกสารการอบรมนะครับแต่คนที่อนุมัติใบอนุญาตจะเป็นหน้าที่ของนายทะเบียนนะครับการฟ้องร้องหรือการขอยื่นอุทธรณ์นะครับกำหนดเบี้ยนำไปลงทุนต่อนะฮะเรื่องของเงินสำรองนะครับเงินสำรองไม่ถามนะกรรมการเนาะแล้วก็ยื่นอุทธรณ์นะครับตอนนี้เป็น15ต่อก่อนเป็น15วันนะครับปัจจุบันนี้ก็คือภายใน30วันนะครับสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ไม่เกิน30วันนับจากวันที่คุณทราบนะครับว่าโดนเพิกถอนใบอนุญาต บริษัทประกันภัยที่ไม่ใช่สาขาในประเทศไทยนะครับกับหรือ เป็นบริษัทของคนไทยเลยครับกับบริษัทสาขาต่างประเทศจะประกอบธุรกิจในไทยได้นะครับต้องยื่นเรื่องต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนี่คือการเปิดบริษัทใหม่ครับต่างชาติมาเปิดธุรกิจไทยเราเรียกว่าเปิดสาขาใหม่นะครับเราก็เป็นครับไปขอกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับเพราะเป็นเรื่องใหญ่คุณจะมาเข้ามาดูดเงินของคนไทยคุณก็ต้อง ไปคุยกับคนที่ใหญ่ที่สุดในส่วนของการเงินของประเทศไทยคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับหรือผู้รักษาการตามพรบนี้นั่นเองนะครับบริษัทประกันวินาศภัยสาขาต่างประเทศไม่สามารถยื่นเปิดเพิ่มสาขาได้นะครับเพราะเราถือว่า สาขาหลักคุณอยู่ประเทศของคุณคุณทำธุรกิจของคุณคุณจะเปิด4สาขาก็ได้แต่คุณมาประเทศเราเนี่ยครับเพื่อไม่ให้คุณแบบเฮ้ยเปิดกระจัดกระจายนะครับคุณเปิดสาขาได้แค่สาขาเดียวนะฮะประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าคุณทำกิจการให้สำนักงานตรงๆตัวแทนนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นอยู่ในเรื่องของสาขานะครับไม่เข้าเงื่อนไขที่ใช้คำว่าสาขาเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะทำได้นะครับต่อมาอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีนะครับทำอยู่3เรื่องนะฮะ การเปิดการปิดการควบรวมแล้วก็แต่งตั้งเพิ่มตัวนึงครับคือแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ หน้าที่ของคณะกรรมการคืออะไรครับ ยื่นอุทธรณ์เอกสารการอบรมนะครับเงินสำรองเอาเบี้ยไปลงทุนต่อใช่ไหมการกำหนดเรื่องของการประวิงเวลาจ่ายอย่างเงี้ยครับแล้วก็สมุดทะเบียนถ้าไม่ใช่สิ่งเหล่านี้นะครับตกไปใส่หน้าที่ของนายทะเบียนทั้งหมดเลยนะฮะ บริษัทประกันภัยกับบริษัทประกันชีวิตควบรวมกันไม่ได้นะครับเพราะเราถือว่าเป็นคนละธุรกิจกันประกันชีวิตก็จะเป็นเน้นขายสินค้าและผลิตภัณฑ์ชีวิตนะครับก็เหมือนกับเราจะบอกว่าเฮ้ยเราเหมือนกับสิ่งสองอย่างเนี่ยเขาขายคนละ product คุณถ้าเป็นลักษณะบางระบบธุรกิจเอามารวมกันมันก็จะเป็นร้านค้าที่ขายหลากหลายนะครับแต่ในทางธุรกิจ ทางลักษณะของสัญญาประกันภัยเราไม่อยากให้มันแตกแยกไปทีเดียวนะครับคือถ้าคุณขายของเหมือนกันมารวมกันให้จำนวนของมากขึ้นให้ปริมาณกองทุนมากขึ้นอันนี้ได้นะครับแต่ถ้าคุณเป็นบริษัทต่างกันห้ามนำมารวมกันครับเพราะถือว่าทำคนละธุรกิจถ้าคุณอยากเปิดหรืออยากเพิ่มก็ให้เปิดเป็นบริษัทในฝั่งนั้นไปอีกบริษัทหนึ่งไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต่างสายควบรวมกันไม่ได้นะครับให้บริษัทประกันภัยจัดสรรเงินสำรองไว้ดังนี้นะครับเมื่อกี้เงินสำรองใครครับเวลาเงินสำรองครับเงินสำรองเราคิดถึงคนที่รองรับนะครับก็คือคณะกรรมการนะครับเป็นคนดูแลเงินสำรองเงินสำรองก็คือเงินที่สำหรับเบี้ยประกันที่ยังไม่ตกเป็นรายได้ของบริษัทนะครับ2เงินสำรองสำหรับค่าสินไหมทดแทน3เงินสำรองเพื่อการอื่นที่คณะกรรมการประกาศกำหนดเห็นไหมครับ เห็นว่าข้อสุดท้ายบอกแล้วแล้วคราวนี้ถ้าถามมาข้อนี้ตอบอะไรตอบถูกทุกข้อนะครับโอเคต่อมาครับบริษัทประกันภัยจะต้องดำรงเงินกองทุนนะครับอันนี้กองทุนจะเป็นหน้าที่ของนะครับ นายทะเบียนนะครับเป็นเอาต้องเก็บเงินกองทุนให้กับนายทะเบียนนะครับแล้วก็เป็นไปตามที่ รัฐมนตรีนะครับ อนุมัติเห็นชอบนะฮะโดยที่จะกำหนดเอาเงินกองทุนเนี่ยนะครับตลอดเวลาที่ดำเนินธุรกิจวินาศภัยไม่ต่ำกว่า10ล้านบาทของเบี้ยประกันสุทธิและไม่ต่ำกว่า30ล้านนะฮะคือถ้าสมมติคุณเอาถ้าคุณเก็บเบี้ยมาแล้วคูณด้วย 10% เข้าไปแล้วมันน้อยกว่า30ล้านนะครับ ต้องเก็บ30สมมติเอามาสัก100ล้านคูณ 10% เข้าไปมันได้แค่10ล้านเราต้องเก็บเงินสำรองหรือเงินกองทุนไว้ที่30ล้าน โอเคไหมฮะ แต่ถ้าสมมติคุณเก็บมา1,000 ล้านเงี้ยคูณ 10% ไปมันเป็น100ล้าน ไม่ใช่ว่าไปเก็บ30นะคุณก็ต้องเก็บ100ล้านถ้ายังไม่ถึง30เก็บ30ถ้าคูณ 10% แล้วถ้าไม่ถึง30ก็เก็บ30แต่ถ้าเกิน30เก็บตามนั้นนั่นเองนะครับ ต่อครับ นอกจากการรับประกันจากผู้ประกันภัยแล้วบริษัทประกันวินาศภัยจะนำเงินค่าเบี้ยประกันภัยไปลงทุนต่อ นะฮะลงทุนเอาเงินไปลงทุนเอาเบี้ยไปลงทุนต้องถามคณะกรรมการนะครับต้องถามคณะกรรมการนะเดี๋ยว ไปยังเปิดอยู่นะฮะผมเสียวเมื่อวานนี้ไม่ปิดยาวเลยนะอัตรานะครับเดี๋ยวพูดก่อนกรมธรรม์วินาศภัยต้องเป็นไปตามที่นายทะเบียนเห็นชอบนะครับ เบี้ยถ้านายทะเบียนไม่ชอบโดนนะครับกรมธรรม์ไม่เป็นนายทะเบียนที่เป็นไปตามที่นายทะเบียนเห็นชอบไม่เป็นไปตามนายทะเบียนเห็นชอบก็โดนนะฮะเอกสารแนบท้ายนะครับสลักลงสลักหลังไม่เป็นรูปแบบตามที่นายทะเบียนเห็นชอบนะครับตัวนี้ปรับ 300,000 บาทนะครับ อัตราเบี้ยประกันภัยที่บริษัทกำหนดต้องได้รับความเห็นชอบจากนายทะเบียนครับทำอะไรถ้านายทะเบียนไม่ชอบกลับไปโดนเลยครับ 300,000 เหมือนกันนะฮะเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคอนุญาตเช็คก่อนนะฮะเพราะว่านะฮะมันจะมี ไม่ครับเกือบแล้วนะฮะ ปิดไมค์ไว้ก่อนนะครับ ถัดมาครับ ห้ามมิให้บริษัทประกันวินาศภัยรับประกันชีวิตนะครับนอกจากจะควบรวมกันไม่ได้แล้วนะครับไม่ใช่ว่าบริษัทประกันวินาศภัยไปเปิดขายประกันชีวิตได้นะครับการที่คุณอยากจะเปิดขายประกันชีวิตนะครับมันมีวิธีไหมนะครับก็คือบริษัทคุณก็ต้องไปเปิดเป็นโบรกเกอร์นะครับตั้งเป็นบริษัทหรือตั้งเป็นโบรกเกอร์นิติบุคคลนะฮะหนึ่งแล้วก็ขายประกันชีวิตอันนี้ได้เพราะคุณขายนามโบรกเกอร์ไม่ได้ขายในนามของบริษัทประกันวินาศภัยนะครับเปิดเป็นโบรกเกอร์นะหลายๆบริษัทประกันชีวิตก็อยากขายวินาศภัยก็อยากขายวินาศภัยของเครือตัวเองเขาก็ไปเปิดนะครับเปิดโบรกเกอร์นะครับแล้วพอเปิดโบรกเกอร์เป็นนายหน้ามันขายที่อื่นก็ได้นะครับ ก็ สามารถที่จะทำได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถเอาบริษัทมารวมกันได้เลยหรือขายได้เลยนะครับต้องทำเป็นรูปแบบของตัวแทนนายหน้าเอานะครับ ห้ามรับประกันอัคคีภัยเกินกว่า10%ของเงินกองทุนนะครับ ในแต่ละเขตประกันอัคคีภัยนะครับแบ่งเขตประกันอัคคีภัยเป็น9เขตแล้วถ้าเขาถามว่าใครเป็นคนแบ่งเขตใครเป็นคนแบ่งเขตประกันอัคคีภัยแน่นอนมีแค่3บุคคลครับที่เป็นคนที่จะ ตัดสินนะครับหรือพิจารณาก็คือรัฐมนตรีเฮ้ยแบ่งเขตเนี่ยมันไม่น่าใช่รัฐมนตรีมันเรื่องเล็กหน่อยนะครับตัดทิ้ง2คณะกรรมการตอนนั้นคณะกรรมการมีทำอะไรเกี่ยวกับเขตไหมไม่มีนะฮะเราบอกเฮ้ยมันยื่นอุทธรณ์มาเกี่ยวกับสมุดบัญชีเกี่ยวกับการสอบเกี่ยวกับ เรื่องของเงินสำรองเกี่ยวกับการประวิงเวลาจ่ายเกี่ยวกับการเอาเงินไปลงทุนต่อซึ่งไล่มาแล้วไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับการเขตเลือกตั้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ใช่หน้าที่ของคณะกรรมการแน่นอนนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของนายทะเบียนนะครับที่เป็นผู้แบ่งนะครับเพราะฉะนั้นว่าแบ่งเขตอัคคีภัยใครเป็นคนแบ่งก็นายทะเบียนนะครับโอเคนะเวลาเลือกคำตอบนะครับ อย่าเลือกอะไรที่ไม่ใช่รัฐมนตรีนะครับหรือผู้รักษาการไม่ใช่คณะกรรมการนะครับไม่ใช่เลขาธิการคบพ.หรือว่าตัวนายทะเบียนนะฮะไม่ต้องเลือกนะครับบางทีจะมี ในหน้า นะครับรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งตอนนี้ไม่ใช่พาณิชย์แล้วเราดูแลโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับจะมีครั้งบริษัทประกันวินาศภัย เดี๋ยวห้ามไม่ให้บริษัทประกันประวิงเวลาจ่ายนะครับหรือประวิงการจ่ายหรือคืนแก่ผู้เอาประกันภัยโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรหรือสองในการทุจริตนะครับตัวนี้ถ้าจ่ายช้าแล้วดูแล้วจ่ายช้าอย่างไม่สมเหตุสมผลนะครับเช่นเขาบอกว่าให้รอคำตัดสินเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไปตามที่ศาลกำหนดแล้วศาลบอกว่าคนนี้ผิดคนนี้ถูกนะครับคุณก็ไม่จ่ายสักทีอันแบบนี้แล้วเรียกว่าประวิงเวลาจ่ายได้เหมือนกันนะครับ ก็ปรับอยู่ที่2 ถึง 5 แสนบาทนะครับ แล้วก็ถ้ากรณีที่ยังประวิงอีกนะครับปรับอีกวันละ 20,000 นะฮะจริงๆแล้วมีหลายๆบริษัทเองนะครับไม่กลัวนะไม่กลัว2 ถึง 5 แสนนะครับเพราะมันจ่ายทีเดียวจบเขากลัวเพิ่มวันละ 20,000 นะบริษัทดังๆนี่ก็โดนนะฮะเรื่องประวิงเวลาจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องห่วงนะฮะถ้าคุณ ยุติธรรมแล้วคุณได้คุณควรเป็นคนได้นะครับผู้ประกันนี่ก็สามารถที่จะ เรียกร้องนะครับแล้วบริษัทประกันส่วนใหญ่ก็พยายามถ้ามันถูกต้องแล้วเขาต้องจ่ายแล้วเขาพยายามที่จะจ่ายครับเขาไม่ประวิงเวลาแน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่มีแต่เสียนะครับบริษัทประกันวินาศภัยใดประสงค์จะยกเลิกประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยยื่นคำขอต่อคณะกรรมการนะครับอันนี้ยื่นคำขอนะแต่คุณมักจะเป็น นายทะเบียนนะครับ เสร็จแล้ว สามทุ่มครึ่ง โอเค ไปดูตัวอย่างนะครับ1ข้อสอบเลยครับบริษัทประกันวินาศภัยของไทยจะเปิดบริษัท ต้องยื่นขอใบอนุญาตกับใครนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ บริษัทของคนไทยนะครับเป็นบริษัทคนไทยนะฮะ จะเปิดนะครับเปิดบริษัทใหม่นี่ฮะยื่นขอใบอนุญาตมันเป็นเรื่องใหญ่ละคุณจะมาโกยเงินจากบริษัทจากคนไทยนะครับก็ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินและจะขอโกยเงินก็ต้องถามเจ้าพ่อเงินนะครับของเมืองไทยก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอันนี้คือเปิดบริษัทใหม่นะครับมันตอบข้อขอไข่ นะครับข้อ2หน้าที่ของรัฐมนตรีนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับไม่ใช่การคลับนะการคลังตามพรบวินาศภัยนะครับก็เป็นคนไหนครับมีหน้าที่ในการเลยครับเปิดปิดควบรวมแล้วก็แต่งตั้งคณะกรรมการเอาให้ครบนะครับเปิดก็คือให้ใบอนุญาตนะเปิดโอเคถูกมีเปิดหมดเลยนะมีเปิดหมดเลย ถอนนะครับหรือสั่งปิดใบอนุญาตมีครับปิดเนี่ยมีถอนมีนะครับตัวนี้ไม่มีถอนนะฮะเพราะตัวนี้ไม่ถูกนะฮะต้องมีถอนนะครับอนุมัติควบรวมใช่นะครับ ตอนนี้นิดนึงครับ เพราะฉะนั้นมันเหลือ2ข้อแค่นี้เองครับต่อมาคือเปิดปิด ควบรวมนะครับตัวนี้มีอนุมัติครับเองครับ ข้อ1ไม่มีคำว่าให้ควบรวมครับแต่ข้อ2มีครับคำว่าควบรวม แล้วก็ มีคำว่าแต่งตั้งคณะกรรมการอันนี้ครบองค์เลยครับตอบข้อที่3นะครับเป็นตัวข้อควาย นั่นเองนะครับถัดมาครับ หากนายหน้านะครับตัวแทนถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะครับต้องไปยื่นเรื่องขออนุญาตขออุทธรณ์นะครับกับใครและไม่เกินกี่วันหลังจากที่รับการเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ จริงๆตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวใหม่นะครับมันได้ตอบว่า30วันนะครับแต่เนื่องจากว่าตัวนี้มันจะเป็นกฎหมายที่ยังไม่เปลี่ยนกันเก่านะครับตอนปี58เนี่ยเรายังใช้ตัว15วันอยู่นะครับโอเคไหม ตอนนี้นะครับในตัวกฎหมายจะร่างเลยครับว่าวรรค2เนี่ยใช้คำว่า30วันนะครับแล้วก็พิจารณาแล้วเสร็จภายใน60วันนั่นเองคำถามคือเอ้าแล้วจะตอบตัวไหนดีนะครับตอบตัวไหนดีนะฮะถ้า ตอนนี้ผมคิดว่ายังใช้คำว่า15วันอยู่นะครับสามารถตอบ15วันได้นะครับ ต่อมาหน่วยงานที่ดูแลเงินสำรองประกันและอนุมัติเบี้ยให้ลงทุนต่อคือนะครับ เอาเงินไปลงทุนต่อนะครับคุณจะเอาเงินไปลงทุนใช่ไหม ก็ต้องผ่านการพิจารณาคนที่จะเป็นคนพิจารณาคือใครครับคณะกรรมการใช่ไหมครับตอบข้อไหนดี กอไก่นะครับอ้าวแล้วข้อนี้ไปดูซิว่าข้ออื่นนะทำไมไม่ถูกเนาะข้ออื่นทำไมไม่ถูกเนาะนะครับ ง่ายๆเลยนายทะเบียนนะครับ หรือเลขาธิการเนี่ยเขาไม่ดูอยู่แล้วเรื่องอนุมัติเขาดูอย่างอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของการเอาเงินไปลงทุนต่อนะครับรัฐมนตรีเขาดูเรื่องการเปิดปิดควบรวมบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่เกี่ยวละ งองูนายกรัฐมนตรีนะฮะไม่เกี่ยวกับพรบตัวนี้นะฮะโอเคไหมตัวนี้ไม่เกี่ยวกับพรบตัวนี้ครับพรบตัวนี้มีคนที่จะบังคับใช้อยู่3คนก็คือคณะ รัฐมนตรีนะครับนายทะเบียนแล้วก็คณะกรรมการนะครับแต่คนที่ดูแลเรื่องของการเอาเงินไปลงทุนต่อพิจารณาเรื่องการเอาเงินไปลงทุนต่อคือคณะกรรมการนั่นเองนะครับ ต่อมาครับบริษัทประกันวินาศภัยไทยและบริษัทประกันบริษัทต่างชาติสามารถเพิ่มสาขาได้หรือไม่นะฮะบริษัทของคนไทยเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าทำในประเทศไทยและทำเพื่อระดมเงินของคุณของคนไทยคุณสามารถจะเปิดได้ครับ เปิดได้นะเพราะระดมของคนไทยคุณทำในบ้านคุณนะเหมือนเราก็ทำในบ้านนะเราทำในอำเภอนะมันพื้นที่ของเรานะครับไม่ผิดเพราะเราก็ต้องรับพื้นที่ของเราแต่ถ้าเป็นบริษัทต่างชาติอันนี้ไม่ได้นะครับ จะเปิดสาขาเพิ่มไม่ได้เปิดได้แค่สาขาเดียวเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นั่นเองนะครับ ข้อ6ครับวัตถุประสงค์ของพระราชบัญญัติวินาศภัยมีไว้เพื่อควบคุมนะครับควบคุมคนอยู่ ควบคุม2กลุ่มนะครับ1บริษัท2คนกลางนะฮะ บริษัทถ้าเป็นพรบวินาศภัยก็ควบคุมบริษัทประกันวินาศภัยแล้วก็คนกลางคือตัวแทนนายหน้านั่นเองนะครับ ตัวแทนวินาศภัยแล้วก็นายหน้าวินาศภัยไม่ใช่ในทะเบียนนะฮะเนี่ยแป๊บนึงครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอบข้ององูนะฮะบริษัทประกัน วินาศภัยแล้วก็ตัวแทนนะคนนี้ก็จะเรียกว่าเป็นคนกลางประกันภัยนะครับ ถัดมาครับทุกข้อเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการยกเว้นครับรับยื่นอุทธรณ์นะครับปี58 15 วันปัจจุบัน30 วันอันนี้ถูกต้องนะครับ2กำหนดให้บริษัทจัดสรรเงินสำรองเกี่ยวกับตัวสำรองตัวอะไรนี่ก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการถูกต้องครับกำหนดเบี้ยให้คุณเอาไปลงทุนต่อใช่ครับถ้าคุณจะให้ใครพิจารณาเอาเงินไปลงทุนต่อก็ต้องถามคณะกรรมการนะครับอนุมัติให้เปิดสาขาใหม่ถ้าคุณอยากเปิดสาขาคุณไปขอครับไปขอนายทะเบียนครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับคณะกรรมการแหละอันนี้จะเป็นเรื่องนอกแล้วก็เป็นของนายทะเบียน นะครับ ต่อนะครับทำไมบริษัทประกันภัยต้องดำรงหลักทรัพย์ไว้เพื่ออะไรหนึ่งข้อไก่เพื่อให้บริษัทประกันให้นำหลักทรัพย์ไปลงทุน หากเกิดการขาดทุนนะฮะไม่เกี่ยวนะครับ2เพื่อแสดงฐานะความมั่นคง3เพื่อเป็นหลักประกันผู้ประกันภัยกรณีบริษัทเลิกกิจการ4เพื่อเป็นค่าธรรมเนียมในการเปิดบริษัทเอาตรงเนี่ยในเรื่องของเงินต่างๆกองหลักทรัพย์เนี่ยเขามีไว้หนึ่งเลยเพื่อให้เป็นครับผู้ประกันดีต่อผู้ประกันนะมั่นใจว่าธุรกิจจะมีความน่าเชื่อถือและมีเงินคืนคุณแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อคอควายนะครับส่วนข้ออื่นเนี่ยมันเอื้อต่อบริษัทจนเกินไปคือเขาอยากให้บริษัทมีความมั่นคงมีความน่าเชื่อถือแค่นั้นเองนะครับแต่ไม่ได้บอกให้คุณสามารถเอาไปทำดำเนินทุนหรือแสดงฐานะอะไรอย่างเดียวนะครับเขามันทำให้เกิดความน่าเชื่อถือกันเองนะครับว่าคุณสามารถได้รับการดูแลแม้ว่าบริษัทนี้จะเจ๊งก็ตามนะครับ อีกสักสองข้ออะไรกันนะฮะ หาก หลักทรัพย์และเงินกองทุนไม่พอนะครับหลักรองสองหลักรองถูกแล้วหลักรองสองกองทุนหนึ่งเห็นไหมฮะเห็นไหมครับหลักรองสองกองทุนหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าเป็นครับพอเป็นตัวเลือกเนี่ยนะครับเป็นแบบนี้เลยนะจะเห็นว่า มันเป็นเดือนถ้าเป็นเดือนก็เป็นเดือนหมดเลยนะครับเห็นไหม แม้ว่าจริงๆแล้วนะครับเรารู้ว่าหลักรองก็คือหลักทรัพย์อ่ะสอง รองก็คือเงินสำรองก็2กองทุน1กองทุน30วันตามหลักการคือ30วันถูกไหมครับแต่ตัวนี้ก็คือเขาสามารถบอกให้เป็น1เดือนได้นะครับไม่ได้ผิดแปลกซะทีเดียวนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นก็หลักรอง2กองทุน1ครับตัวนี้ก็ถามหลักทรัพย์กับกองทุนหลักรองนะครับอันนี้มีรองเพิ่มนะฮะหลักรอง2ก็คือ2เดือนนะครับเพราะฉะนั้นหลักทรัพย์2เดือนมีอยู่2ข้อกองทุน1นะครับมีแค่1เดือนไม่มี3เดือนเพราะฉะนั้นตอบตัวนี้ครับ จริงก็ตอบ30วันก็ได้นะครับเห็นไหมแต่ไม่มีแม้จะไม่มี30วันมาหลอกคุณในเรื่องครับมาเดือนก็คือเดือนอย่างเดียวเลยเห็นไหมฮะมันตอบข้อคอควายนั่นเองนะครับ ถัดมาครับบริษัทประกันวินาศภัยต้อง ดำเนินธุรกิจ แล้วต้องมีเงินกองทุนร้อยละเท่าไหร่ก็คือ อย่างน้อยร้อยละ10นะครับโดยที่ร้อยละ10นั้นต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ครับร้อยละ10 13นะฮะก็คือ ร้อยละ10แต่ขั้นต่ำต้อง30ล้านนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกคือข้อขอไข่นะครับดำรง10ครับ ถ้าคูณ 10% แล้วไม่ถึง30ล้านให้เก็บมา30ล้านแต่ถ้าเกิน30ล้านคูณ 10% แล้วเกิน30ล้านเมื่อไหร่ก็เก็บมาเท่านั้นนะครับเพิ่ม2ข้อแล้วกันนะครับเวลายังเหลืออยู่ อัตราส่วนผู้ถือหุ้นนะครับ และคณะกรรมการเป็นคนไทยอย่างน้อยเนี่ยอันนี้คือเขาไม่ได้บอกว่าจำเป็นนะสังเกตนะครับเขาไม่ได้บอกว่าจำเป็นนะครับอย่างน้อยก็ต้องมีเท่าไหร่ครับ เขาบอกว่าคนไทยนะ ทั้งกองทุนนะครับทั้งผู้ถือหุ้นแล้วก็คณะกรรมการตามหลักเกณฑ์นะครับควรเป็นคนไทย3ใน4นะครับอย่างน้อย3ใน4หรือ 75% นะครับแต่ถ้าก็ถามแยกไปนะครับในกรณีที่เป็น ผู้ถือหุ้น และกรรมการสามารถมีได้สูงสุดที่เป็นคนต่างชาติเท่าไหร่ก็ 49% นะครับต่อมากรณีหากจำเป็นต้องให้ต่างชาติเข้ามาถือหุ้นได้สูงสุดเท่าไหร่ครับนะผมบอกไปแล้ว49นะครับร้อยละ49หรือ 49% นะแต่ดีที่สุดก็คืออะไรครับดีที่สุดก็ควรจะเป็นแบบนี้ครับก็คือ 75% จะดีที่สุดแต่กรรมการแต่พูดถึงคนถือหุ้นถ้าอยากระดมทุนนะครับจำเป็นต้องมีคนต่างชาติก็ต้องไม่เกิน 50% หรือ 49% นั่นเองนะครับสูงสุด เนี่ยโอเค ต่อมาครับผู้แบ่งเขตเขตประกันอัคคีภัยใครแบ่งครับ รัฐมนตรีหรือใครครับรัฐมนตรีโอเขตเป็นรัฐมนตรีมันก็ใหญ่ไปเกี่ยวกับเขตการแบ่งเขตอัคคีภัยไม่มีนะครับเราบอก คณะกรรมการเขาดูครับยื่นอุทธรณ์การอบรมการสอบนะครับประวิงเวลาเงินสำรองนะฮะแล้วก็อะไรอีกครับ สมุดบัญชีอย่างเงี้ยครับเอาเบี้ยไปลงทุนต่อโอ้ไม่มีเลยนะไม่มีเกี่ยวกับคำว่าอัคคีภัยขึ้นมาเลยความตัดทิ้งนะครับคณะกรรมการก็ตัดทิ้งรัฐมนตรีไม่เกี่ยวกับพรบตัวนี้นะครับก็ตัดทิ้งเพราะฉะนั้นคนที่จะมีสิทธิ์ในการนะครับหรือเป็นผู้ที่แบ่งเขตคือนายทะเบียนนะครับข้อนี้โชคดีมากคือเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ต้องคิดนะครับขอให้ตอบข้างหน้าถูกก็คือจบนะครับเปอร์เซ็นต์ก็คือมันตามมันมาเลยนะครับแต่จำไม่เล่น10%ของเงินกองทุนที่มีอยู่นะครับ บริษัทประกันวินาศภัยและบริษัทประกันชีวิตสามารถควบรวมกันได้หรือไม่นะครับวินาศภัยกับบริษัทนะฮะบริษัท2บริษัทเป็นบริษัทในเครือคนละธุรกิจกันนะครับก็ไม่สามารถรวมกันได้ครับ เพราะคนที่รวมกันได้คือจะต้องเป็นบริษัทในลักษณะของธุรกิจประเภทเดียวกันนะครับแต่คนที่เป็นคนที่ควบรวมหรืออนุญาตให้ควบรวมได้คือรัฐมนตรีครับเปิดปิดควบรวมเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับอันนี้เรื่องใหญ่เลยเนาะควบรวมนะครับรวม2บริษัทเข้ากัน ตอบงงนะครับโอเควันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันใหม่เดี๋ยวขอด้วยมันจะเป็นเรื่องของข้อสอบเหลืออีกสักหน่อยนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเข้าเนื้อหาในตัวพระราชบัญญัติ เพิ่มเติมนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกทีหนึ่งนะครับก็อย่าลืม กลับไปทบทวนนะครับกันอีกทีหนึ่งเนาะส่วนใครอยากได้หนังสือนะครับไปซื้อหนังสือไว้อ่านเองหรือไว้ให้ทีมงานอ่านนะครับก็สามารถติดต่อผ่านไลน์ได้นะครับในกลุ่มที่ทุกท่านมีอยู่นะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ถ้ายังมีคำถามอยู่เหลือสักนาทีกว่ามีท่านใดมีคำถามสามารถพิมพ์ในแชทได้นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ขออนุญาตสวัสดีทุกท่านราตรีสวัสดิ์นะครับ <coughs> คำถามถามในห้องแชทได้เนาะ มันจะมีคำว่าแชทนะครับสามารถกดแล้วก็พิมพ์คำถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ปล่อยมันตัดไปแล้วกัน